สวัสดีครับวันนี้มีแนะนำนะครับตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยนนะครับตัว Madeshow นะครับดูกล่องนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Madeshow นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น M10 Plus นะครับ Professional นะครับตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยนสำหรับตัดขึ้นทรงนะครับตัดขึ้นทรงสำหรับตัดผมโดยตรงเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับให้ชมกัน3สีเลยนะครับก็จะมีสีดำสีแดงสีขาวนะครับ ดูสีขาวก่อนแล้วกันนะครับดูสีขาวนะครับ นะครับสีสวยงามนะครับผม หมุนให้ดูรอบๆไปครับผม แล้วก็สีแดงนะครับสีแดงอันนี้เป็นสียอดฮิตนะครับสีแดงนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็สีดำนะครับสีดำ นะครับ ปัตตาเลี่ยน Madeshow นะครับมีจุดเด่นนะครับจุดเด่นหลายจุดมากตัวฟันเขาจะทำมาได้สวยงามมากนะครับจะสังเกตนะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นฟัน standard นะครับ เป็นแบบนี้เลย ครับจะสังเกตด้านในนะครับเห็นไหมครับตีบางมาเลยนะครับเนี่ยตีบางมาเลย นะครับบางท่านอาจจะยังมีคำถามในใจว่าซื้อปัตตาเลี่ยนมาใหม่นะครับ เราต้องเปิดปากรับฟันหรือว่ารับผมปัตตาเลี่ยนไหม สำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับทาง Madeshow นะครับทางโรงงานเขาทำมาให้ดีเลยนะครับให้บางเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ข้อพิเศษของรุ่นนี้ของตัว Madeshow นะครับก็จะเป็นแบบนี้อีกครับตัวปรับ ระดับฟันด้านข้างนะครับผมจะสังเกตนะครับเวลาปรับจะมีเสียงแก๊กๆนะครับผม แบบนี้ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้เลยนี่ครับ ที่สำคัญของอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือนะครับสามารถปรับได้สุดนะครับเห็นไหมครับจะเหลือช่องว่างจะเหลือตัวรองเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับมาดูตรง body ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับเป็นแบนๆนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ตัวตรง body ตรงท้องมันนะครับก็จะเป็นแบบความว้ำแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นคลื่นแบบนี้สำหรับ ให้เวลามือเราจับนะครับจับตัดอะไรเงี้ย มันจะทำให้แบบกระชับนะครับกระชับมือนะครับไม่หลุดนะครับผม สวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยสกรีนภาษาจีนแบบนี้เลยนะครับจะสวยงามจริงๆครับผม ตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะทำออกแบบมาได้กลืนกับตัวปัตตาเลี่ยนมากนะครับผมครับเพียงกดตัวนี้ นี่ครับตอนนี้ก็เครื่องเปิดแล้วนะครับผม จะกดปิดก็กดแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ครับผม ในชุดนะครับมีอุปกรณ์นะครับมาให้นะครับ6เบอร์เลยนะครับเริ่มตั้งแต่เบอร์ 1 1.5 1.5 นะครับผมเบอร์ 2 เบอร์ 2 จะยาว 6 มิลนะครับ แล้วก็เบอร์ 1.5 นะครับผมแล้วก็เบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 4 นะครับผมทั้งหมด 6 เบอร์เลยนะครับผมปกตินะครับรุ่นอื่นๆนะที่เห็นตามท้องตลาดนะครับก็จะไม่มี 0.5 กับ 1.5 ให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ให้มาครบเลยนะครับผมการใส่ฟันปัตตาเลี่ยนนะครับก็จะใส่แบบง่ายๆแบบนี้นะครับหยิบปัตตาเลี่ยนขึ้นมานะครับหยิบฟันขึ้นมานะครับก็แบบนี้เลยนะครับใส่เข้าไป นะครับแบบนี้ใส่ง่ายมากนะครับผม แล้วก็เปิดนะครับ มีข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับบางรุ่นนะครับไม่ใช่บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อนะครับเวลาใส่ตัวรองเข้าไปแล้วนะครับเวลาเปิดเครื่องนะครับ เสียงจะดังตรงนี้นะครับเสียงจะดังตรงนี้นะครับแต่รุ่น Madeshow ตัวนี้นะครับผมทำออกมาได้ดีนะครับเข้าแกร็บมากเลยนะครับนี่ครับพอใส่เข้าไปนะครับแบบนี้เลย มันจะเหมือนแน่นนะครับจะเหมือนแน่นนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำนะครับอยากแนะนำให้เอานำไปใช้กันนะครับมาดูสเปคนะครับ มาดูสเปคโรงงานที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ใช้งานนะครับ ใช้งาน3 ชั่วโมงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ use time 3 ชั่วโมงนะครับในการชาร์จ 3 ชั่วโมงชาร์จ 3 ชั่วโมงชาร์จได้ 3 ชั่วโมงนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับพลังแรงมอเตอร์นะครับเนี่ย 7,000 รอบนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตัวมอเตอร์ 7,000 รอบนะครับตัวนี้ ปัญหาเรื่อง ผมเส้นใหญ่ผมหยิกนะครับเรื่องผมเส้นใหญ่ผมหยิก จะหมดไปนะครับเพราะว่ามอเตอร์มันแรงมากนะครับ พลังในการตัดนี่จะดีมากนะครับจะตัด ผ่านฉลุยเลยนะครับผม สำหรับการชาร์จนะครับการชาร์จแล้วก็มีสายแถมในชุดนะครับก็จะเป็นสายหัวชาร์จ USB แบบนี้ให้นะครับหัวชาร์จนะครับใช้หัวชาร์จของโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ ใช้เสียบปลั๊กไฟได้เลยนะครับอีกมุมนึงเนี่ยอีกด้านหนึ่งก็เสียบตรงนี้เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผม อีกหัวหนึ่งก็เป็นใช้ของโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาปัตตาเลี่ยนเอาไว้ใช้งานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผมนะครับนี่ก็เหมาะมากนะครับผมหรือว่าจะเอาไว้ใช้งานเองที่บ้านนะครับใช้งานเองที่บ้านตัดให้ลูกนะครับผมตัดให้สามีนะครับหรือว่าจะตัดให้ลูกชายอย่างนี้นะครับก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับหรือว่าจะเป็นนักเรียนนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับตามโรงเรียนต่างๆตามโรงเรียนตัดผมต่างๆนะครับก็ ถ้าจะเป็นรุ่นนี้ได้นะครับก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่าแบตมันอึดนะครับเสียงเงียบนะครับน้ำหนักเบานะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ครบครันนะครับผมให้เลยในชุดนี้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับผมก็อยากให้นำมาไปใช้กันนะครับก็แนะนำรีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ